สวัสดีครับ ช่องอิสานริมมูลเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาตกปลาเนาะ เหยื่อใส่เหยื่อนอนคือเก่าครับพี่น้อง เหยื่อใส่กันเหยื่อนอนสีดำสีขาวนี่แหละ ที่เคยใส่ ถ้าติดตามผลงานนะพี่น้องเนาะ มันจะมีผลงานไปฝากพี่น้องบ่ ติดตามครับพี่น้อง กัดแล้วครับ กัดแล้ว อยู่บ่อยู่บ่รู้นะ แต่ว่าปลากัดแล้วครับ กัดแล้วครับ โอ้ย กัดลึกเลยครับ โอ้ย กว่าที่กัดได้พี่น้อง กัดตัวหนึ่งพี่น้อง ใส่งามอยู่พี่น้อง เก็บปลาครับพี่น้อง ใส่งามอยู่ กัดแล้วครับ กัดแล้วพี่น้อง อยู่ครับ อยู่ กัดแล้วครับพี่น้อง <laughs> ปลาค่อน้อย เออ เห็นบ่ <laughs> เออ ปลาค่อน้อยพี่น้อง ใส่ป่น อิสานริมมูลมาแต่ตกปลาแล้วพี่น้อง ปลาที่ได้ก็ใส่งามตัวหนึ่ง 8 ขีดอยู่ดอก 7-8 ขีดพี่น้อง ตัวอ้วนปึก ไข่ไข่หรือยังไงบุ <laughs> ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวน้อย <laughs> ตัวน้อยตัวหนึ่ง ว่าจะบ่เอาแล้ว แต่ว่าเอามาเป็นแกงส้มก็ได้อยู่ แล้วไปเป็นไอ้โขกเนื้อปลาใส่แกงส้มพี่น้อง เฮ็ดน้ำแกง แกงส้มนะพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับ ใครมักคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องอิสานริมมูลเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่น้องต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ